วันนี้มาแสดงละครสะท้อนชีวิตเรื่องกลับตัวกลับใจ ซึ่งมีตัวละครดังนี้ค่ะ คนแรกพระเอกของเรื่องค่ะ คนที่สองนางเอก แล้วก็พ่อ คุณแม่แล้วก็คุณพ่อ เพื่อนนางเอกสามคน แล้วก็เพื่อนพระเอกสามคน ชาวบ้าน แล้วก็โต๊ะอิหม่าม โต๊ะกอติบ แล้วก็โต๊ะบิลาลค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้ดังนี้ค่ะ ตาดี แต่ไม่เอาไหนกับการเรียน และที่สำคัญคืออ้อรอด้วยค่ะ ณ ที่ห้องหนึ่งได้เวลาเข้าห้องเรียน กริ๊ง นักเรียนทุกคนพากันเข้าห้องเรียน เพื่อเตรียมตัวเรียนหนังสือกันค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ก่อนอื่นครูขอนั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะเรียกชื่อนักเรียนนะคะ คนแรก ซูซี่ โรซี่ โรส ดาลา ลิลลี่ อลิสา คิดแคท คิมมอน วายโย และสุดท้ายนะคะ แองจี้ค่ะ ค่ะ วันนี้ครูก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเรียนสุดท้ายแล้ว นักเรียนทุกคนเตรียมตัว เรามาเตรียมพร้อมร่างกายก่อนนะคะ เราอยู่ ม.6 แล้ว ต้องเตรียมพร้อมดีๆค่ะ พร้อม หากว่าเรากำลังสบายจะตบมือพัก หากว่าเรากำลังสบายจะตบมือตุ๊บ หากว่าเรากำลังสบายจะหัวเราะพัก เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเอง ค่ะ คุณครูก็อยากถามอนาคตของนักเรียน ซูซี่ อยากเรียน จะเรียนต่อไหมคะ
ไม่ค่ะ
ทำไมคะ
หนู malah ngaji หนูขี้เกียจเรียน เบื่อเบื่อค่ะ หนูอยากออกไปบลากีค่ะ
ไปบลากีแล้วไม่สงสารพ่อแม่เหรอคะ
ไม่ค่ะ พ่อแม่หนูรวยค่ะ
อ๋อ วายโยครับ จะเรียนไหมครับ
ไม่ครับ ผมเบื่อการเรียน ผมเบื่อเบื่อจริงๆ ผมอยากใช้ชีวิตแบบเท่ๆของผมตลอดไปนะครับ
ตกลงว่าไม่มีใครจะเรียนต่อใช่ไหมคะ ค่ะ ถ้าไม่มีใครจะเรียนต่อครูก็ไม่สามารถไปบังคับนักเรียนได้ ค่ะ ครูก็มีแค่นี้ ที่ผ่านมาครูเคยทำอะไรผิดพลาดไป ขอให้อภัยให้ครูด้วยนะคะ
มีชายคนหนึ่ง แฟนหนุ่มของซูซี่ เธอเป็นคนเท่หล่อ แต่จน แต่ด้วยที่เขาเท่ ซูซี่จึงยอมใจที่จะคบกับเขา วันหนึ่งพวกเขาก็มานัดพบกันค่ะ
เต้
Ingat ah. Lu jumpa apa yang dulu? Sabuk dah kau ni. Nak sawi 2 ต่อ 2. Dah kita data lagi. Lagi kita data.
และแล้วแฟนหนุ่มก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งซูซี่ที่บ้านค่ะ ซี่พ่อกับแม่กำลังรอซูซี่กลับบ้านอยู่
Tak apa, biar gini nah. Ha, nanti kita jumpa esok-esok dah nah. Assalamualaikum. Mi, yo. Waalaikumsalam. Ya, meta ni. Peng ke? Ya nak di mu lah, mu dak lagi peng dia tak. Nak tengok duit untuk kau tak mek ni. Ya royak ni ya takut kena tipu ya, kita kaya kan. Abang-abang kena tipu demo. Allah, dah eh, ya nak ibek. Nak sungguh tak? Sungguh ho. Oh, tak apa kalau nak sungguh tak apa. Yang ni nak po sudah ha. Dok eh, kita tak mai tu deh. Ha ha. Ha, yo, Mek. Tagih lagi jalan saya ni. Ya saya sungguh tak? Sungguh tahu duit banyak ke? Nak apa kok lu? Oh, duit banyak dah mau siap lak lagi tak kaya. Ah, tak apa, tak apa, aku mai tagih. Ha, saya ada duit.
Kak So, budak.
Mi, nak Mi, kita nak ada Susi ngaji mano he?
Tak tahu, ikut ya, ya nak ngaji mano?
Nak turut ya kah?
Turut ya.
Tak apa, kita turut ya. Pak. Kita nak turut ya nah. Nak wi ya ngaji kalau besar-besar, tak apa kita kaya.
Ya, tak apa.
Mano eh Susi? Eh, geno Susi ni tak mari lagi ni. Duk mano Susi? Oh, Susi.
Yo, nanti lu, Mi.
Oh, mano duit? Duit duk di bank. Nak apo kok ni? Oh, oh, banyok sudoh, ha? Nok gi jale mano? Nok gi je Skywalk. Mano pulok Skywalk? Allah, Sky tunduk eh. Tak goyak tu Sky bergoyak, kena Sky bergoyak. Jelas suang, lah suang. Ha, pakai ambil kami.
Belo.
Ha, tak apo nanti lu, ya ambil duit. Oh, duit pun tak ado. Ya, ado duit ni dekat. Allah, duit habis, ha. Dekat lagi duit ni. Ha, ni, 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 mek 40 kok. Allah, dia tangan ya, oh. Bukan lagi ju sewa jahat tu, 40 kok, duit ni auto tak cukup. Ha, ha, tak apo, nak bagi 10 kok ni. Allah. Tengok ni no. Ore malu di sana. Tak cukup lagi 50 kok doh. Tak mesti anak le tu sayang ah. Ha, tak apo, kita kaya ambil lagi. Ha ni. Oh, banyak. Ha, gi, gi, gi.
สกายวอล์กหลังสวนปัตตานี ซูซี่และเพื่อนๆ พากันไปเที่ยว เพื่อไปนัดพบกับแฟนหนุ่มที่รออยู่ที่สกายวอล์กอยู่แล้ว